สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเจภัทรคือเก่าเนาะค่ะช่องเจภัทรพารวยช่องเบาเส Channel เนาะค่ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ค่ะก่อนเราจะไปรับชมรับฟังเนาะค่ะเจภัทรก็อยากมาหย่อนเนาะค่ะมื้อนี้เจภัทรก็จะมีแนวทาง ชุดสูตรดวงดาวให้ ท่านผู้ชมคือเก่าเนาะค่ะเอามาฝากเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก่อนจะไปเบิงเฮาก็มาเบิงก่อนเนาะค่ะว่าสำนักใดเขาแน่เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะกดแชร์นำในเด้อค่ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ งวดนี้รู้สึกว่าจะเข้าหลายสำนักเนาะค่ะเนาะเข้าถูกสำนักเลยเนาะค่ะเด้อรวมถึงสูตรเจภัทรกับเข้าคือกันเนาะค่ะเจภัทรปล่อยไวเกินไปบางเจภัทรว่าจะมาอัปเดตล่าสุดก็บ่ได้อัปเดตเนาะค่ะเนาะปล่อยตั้งแต่วันที่1เลยค่ะเลขออกปุ๊บปล่อยยามมื้อแลงเลยค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็จะมี เลขเนาะค่ะเนาะเลขที่ว่าเลขเขามีสำนักใดแน่เนาะค่ะเนาะที่เจภัทรตามเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นมีสำนักใดแน่ ปู40นี่ก็เขาเด้อค่ะท่านผู้ชมปู40นี่ เพิ่นไทยลางเพิ่นน่ะไทย8กับ9เลยเนาะค่ะกับมีชุดเต็มเพิ่นเขาเนาะค่ะเนาะชุดเต็มเขา ชุดเต็มนี่เขาเลยค่ะเลขปู40เพิ่นเน้นให้นั่นแต่ว่าเลขไทยเพิ่นน่ะ8กับ9เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ปู72นี่ ปู72นี่เขาเด้อค่ะเขาเต็มๆเลยปู72ลาง57 58 59นี่เขาเต็มๆเจภัทรก็ได้คุยกับปูเพิ่นก็ เจภัทรว่าปู58สิมาบ่แม่นสิมา58มางวดนี้ล่ะปูว่าเนาะค่ะสำหรับเลขปู72นี่ก็แม่นแม่นแบบว่าแม่นอีหลีเด้อค่ะเลขสูตรคำนวณปู72ปู40แล้วก็ปูเมืองหนองบัวเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้85ลางเนาะค่ะเพิ่นให้83 85 81ลางนี่ก็เขาเนาะค่ะเนาะ กลับก็ถือว่าเขาเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมแล้วก็ปูไข่ลมไส้เนาะค่ะปูไข่ลมไส้กับเขาเนาะค่ะเขาที่9119เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ปู38นี่ วิ่งบนลาง8เนาะค่ะเนาะ8เนาะค่ะปู38เลขแต่ว่าเลข7ตัวปูบ่เขาเนาะค่ะเนาะปูบ่มี1เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากับส่วนเลขวิ่งนี่คือเขาเนาะค่ะปูชัยว่านนี่กับเขาที่เลขวิ่งเนาะค่ะเนาะ เลขวิ่งนี่เขาเด้อค่ะวิ่ง8วิ่ง9นี่เขาคือกันเนาะค่ะสำหรับปูชัยว่าน แล้วก็สูตรคำนวณพอสักเนาะค่ะสูตรคำนวณพอสักนี่วิ่งพอสักให้เด่น9กับ1แต่ว่าพอสักจับคู่จับใส่4เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าเลขวิ่งนี่เลขหลักหน่วยเลยเด้อค่ะ เขาเลขพอสักนี่เขา แล้วก็เลข เซียนเกาหลีเนาะค่ะเซียนเกาหลีเพิ่นให้วิ่งบน0กับ8ร่องเก่าเลขวิ่งกับเขาเนาะค่ะ8กับ9 สำหรับเซียนเกาหลีเนาะค่ะท่านผู้ชมเซียนเกาหลีนี่ก็เลขวิ่งเขาอยู่ บัดที่นี่เนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขเนาะค่ะเนาะ เลขงวดนี้ก็ถือว่าเขาในหลายๆสำนักเนาะค่ะที่เจภัทรบ่ได้ตามเทิงเจภัทรตามเทิงบ่ตามนี่เพิ่นก็มีโชคกันเขาหลายๆสำนักมื้อนี้เจภัทรก็จะมา เอาสูตรดวงดาวมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะเด้อช่องเจภัทรพารวยช่องบ่าวเส Channel เนาะค่ะเนาะอีก เลขเจภัทรเนาะเข้าเทิงตัววิ่งนี่เข้างวดก้อนคุณเนาะค่ะงวดวันที่1นี่ก็เจภัทรให้8ร่อง6ก็เข้าเลขวิ่ง แต่ว่างวดนั้นเจภัทรจับคู่บ่เข้าเพราะว่า มันเอา1มากันเนาะค่ะแต่ว่าวิ่งนี่คือเข้าเลยเด้อค่ะงวดนี้วันที่16เมษายนเนาะค่ะเนาะ งวดวันที่16เมษายน ของเจภัทรกับเขาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเจภัทรก็ อยากขอโทษเนาะค่ะที่ว่าบ่ได้อัดคลิปลงโค้งสุดท้ายพี่สาวโทรมาบอกเนาะค่ะเนาะเพิ่นโทรมา บ่ายโมงครึ่ง มื้อวานเนาะค่ะเลขออกบ่ายโมงครึ่งเพิ่นโทรมา ว่าหลานสาวเจภัทรฝันได้เนาะค่ะน้องแอนหลานสาวเจภัทรนี่ฝันได้919พี่น้อง บ่ายโมงครึ่งแล้วเจภัทรก็จักสิบอกว่าจังไดเนาะค่ะเนาะ เจภัทรดีใจเจภัทรอัดคลิปลงที่ว่าคลิปที่ว่าหลังเลขออกเนาะค่ะเนาะเจภัทรดีใจแต่ว่าบ่ได้ถือเด้ค่ะเจภัทรบ่ได้ถือ3ตัวเจภัทรถือแต่ส่วน1เก่าเนาะค่ะเนาะมันเป็นเลขคำนวณเจ้าของนำแล้วก็เลขหลานสาวฝันเจภัทร หาสื่อทางบ้านเฮาเขาเจ้าปิดไปเนาะปิดไปเนาะเจภัทรก็จักสิซื้อบ่ซื้อพอดีหมู่ทางเกาหลีโทรมา เจภัทรก็เลยซื้ออยู่ทางเกาหลีเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลข1เขา แต่ว่าเจภัทรเสียดายเสียดายเสียดายที่ว่า919หลานสาวพี่สาวโทรมาบอก คือว่ามันเป็นสงกรานต์เนาะค่ะเนาะก็บ่ได้คุยกับหลานหลานก็กลับบ้านไปเยี่ยมก็อยู่กับลูก แกก็อาจจะยุ่งๆยากๆปกติก็จะโทรคุยกันโทรหากันตลอดบัดนี้บ่ได้โทรมื้อเลขออกบ่ายโมงครึ่งพี่สาวโทรมาว่า ไอ้น้องแอนบอกให้ฟังไปว่าเลขฝันได้คักวัน919เจภัทรดีใจเนาะค่ะในคลิปที่ลงหลังหวยออกดีใจว่าแม่นพี่สาวสิถือคักๆกับหลาน ปรากฏว่าดีใจแบบโอ้ยคนเฮาเนาะค่ะมันถือ10 บาท20 บาทก็ดีใจได้เลข3ตัวเจภัทรบอกตรงๆเกิดมาเจภัทรพันได้ถือเลข3ตัวตรงจักเทียเด้อค่ะท่านผู้ชม3ตัวตรงๆนี่อยากถือคักอีหลีบ่ทันเคยถือจักเถื่อ พี่สาวนี่ถือบ่อยแต่ว่าแกซื้อ ดีใจคักโทรไปว่าแม่นเขาติถือแบบอุ้ยคักแท้ๆนักแท้ๆถือ50คูณ50ค่ะเลขสองตัวลอย ก็เลยก็ไข่อยู่เนาะค่ะติบ่ถือแต่ว่าถือเท่าไรก็ดีใจเนาะค่ะถือเลขนี่เจ๊พัดก็ดีใจว่าแม่นถือเป็นแสนเป็นล้านเพราะว่าหยังติ มันบ่ถือเลขมา 2-3 งวดแล้ว บัดนี้มันมาเข้าบนเข้าล่างก็เลยเป็นอาการที่เห็นล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนแสดงกับมาขอโทษเนาะค่ะบ่ได้อัพลงให้เพราะว่ามันได้เวลามัน สิเลขจนสิออกแล้วเนาะค่ะ ก็บัดนี้เจพัดก็จะให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมก็ให้เบิ่งงวดที่แล้วกับงวดนี้เนาะค่ะเป็นที่สูตรดวงดาวสูตรคำนวณของเจพัดเนาะค่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะว่าเจพัดให้ตัวใด ค่ะนี่เนาะค่ะสูตรดวงดาวเจพัดเนาะค่ะเนาะ งวดวันที่16เด้อค่ะเด้อเมษายน65เนาะค่ะ นี่เป็นที่เจพัดให้เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมนี่เนาะค่ะวิ่งเก้าล่องหาลูดเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมวิ่งเก้าลองห้าลูดเก้าเขาเทิง เลขหาเมื่อวานเจพัดอัดคลิปเจพัดว่าเลขบ่เขาหาที่จริงหามาหาแปดล่างเนาะค่ะเนาะแต่เลขที่เจพัดจับให้ส่วนหลายจะเขาเลขบน จะเป็นเลขบนเนาะค่ะแต่ว่าล่าง ก็จะมีก็แสดงว่าเขาเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะวิ่งเก้าลองห้าลูดเก้า เจพัดจับคู่สามตัวบ่เขาเนาะค่ะเนาะเก้าหารไปอยู่ข้างหน้าเด้อค่ะท่านผู้ชม บัดนี้เลขจับคู่สองตัวกับมีหาเก้า19 89เนาะค่ะร่องก็คือ97เนาะค่ะที่เจพัดเขียนตัวน้อยๆให้ร่องนี่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าหาเก้า19 89แต่ว่าเจพัดนี่เนาะค่ะเจพัดให้เน้นที่หาเก้ากับ19เนาะค่ะที่จับคู่เด้อค่ะถ้าผู้ใดได้เบิ่งได้ชมก็จะเห็นเป็นสูตรดวงดาวเนาะค่ะเขียนไว้นี่เนาะค่ะเป็นสูตรคำนวณของเจพัดเนาะค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะบัดนี้เฮาก็จะมาเบิ่งงวดนี้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็จะมาเบิ่งงวดวันที่2 วันที่2พฤษภาคม 2565 สูตรดวงดาวสูตรของเจพัดเด้อค่ะเด้อที่จริงว่าจะลงให้แตะมื้อวาน ก็เลยบ่ได้ลงเนาะค่ะเนาะพอดีมัน ติดธุระอยู่ก็เลยบ่ได้ลงเนาะค่ะเนาะเจพัดก็เลยมาลงมื้อนี้เนาะค่ะวันนี้วันที่17เมษายนพ.ศ. 2565 รัฐบาลไทยงวดวันที่2พฤษภาคม 2565 นี่เป็นสูตรดวงดาว สูตรคำนวณเนาะค่ะคำนวณดวงดาวของเจพัด ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะท่านผู้ชมสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะเจพัด ก็ให้ไปเลือกซื้อเลือกหาไว้เนาะค่ะแต่ว่างวดนี้เจภัทรก็บ่ได้เน้นบ่ได้มั่นใจปานใดแต่ว่าเจภัทรให้วิ่ง7รอง8เนาะค่ะ ที่จริงอยากให้รอง3กับ2นี่แหละแต่ว่าเจภัทรก็ยังคิดว่า8มันยังโดดเด่นอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมมันก็มาหลายงวดแล้วก็ยังแต่ก็ยังคิดว่าจะโดดเด่นอยู่เจภัทรให้วิ่ง7รอง8รูด7เนาะค่ะแต่เจภัทรจะเม็ดมัก7หลายกว่า8เนาะค่ะงวดนี้เนาะค่ะเนาะ จับคู่ให้ที่70 73 75เด้อค่ะเด้อ รองก็คือ78เนาะค่ะเนาะ70 73 75จับคู่เนาะค่ะเนาะส่วนตัวนี้เนาะค่ะเนาะเจภัทรยังมักที่ว่าเจภัทรมัก3ไทยเด้อค่ะ เจภัทรมักเลข3เลขไทย3กับ9นี่นะจะเป็นไทยแต่ว่าเจภัทรว่ามันจะมานำกันบ่เจภัทรเลยจับอันนี้เป็นชอบคือกันเนาะค่ะ83 93กับ23เพราะว่าเจภัทรก็จับตรงนี้เป็น73แต่ว่าอันนี้คันว่ามันหลายเฮาก็เล่นตัวนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็กันเสือนี่เป็นความชอบส่วนตัวเนาะค่ะเนาะเป็นความชอบส่วนตัวแต่ว่าเลขดวงดาวนี้ก็จะตัวนี้เด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดว่าหลายเฮาก็คือเล่นตัวนี้เนาะค่ะเนาะเล่นตัวนี้นี่เนาะค่ะเนาะแต่ว่านี่ก็เป็นแนวทาง นี่เด้อค่ะ
ที่สอง
เป็นสูตรแนวทางวันที่2พฤษภาคม2565แต่ว่าเจภัทรก็บอกตามตรงเนาะค่ะ งวดนี้เจภัทรก็บ่มั่นใจปานใดเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่คืองวดที่แล้ว เป็นหยังจังว่าบ่มั่นใจแต่ก็คิดว่าคือว่าเลขดาวมันบ่มีดาวเดินเนาะค่ะเนาะมันบ่มีดาวเดินเฮาเลยจับดาวใหญ่ให้เนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาเลยจับดาวใหญ่เฮาจับตำแหน่งดาวให้เนาะค่ะเนาะเจภัทรจะไล่ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ช่วงที่เลข รัฐบาลออกนี่ดาวใดอยู่ตำแหน่งใดเนาะค่ะดาวหนึ่งพระอาทิตย์นี่มหาได้ตำแหน่งมหาอุดเด้อค่ะ ดาวสองพระจันทร์นี่อุจจาวิราชมหาจักรนี่ก็สวยงามเด้อค่ะดาวเลขสองนี่ก็สวยงามคือกันเลขสามกับอุจจาพิมุกนี่ก็มันตำแหน่งดีๆที่ ตนุเกษตรเลข4นี่แต่เจภัทรมองว่ามันเป็นตนุเกษตรแต่ก็อยู่ในเลื่อน บ่ได้แข็งแรงปานใดเนาะค่ะเนาะเลข4นี่ก็ได้ ส่วนเลข5นี่เกษตรตนุลักษ์นี่ก็ถือว่า5ก็ยังโดดเด่นเนาะค่ะเจภัทรก็เลยเลือกจับที่7 5เนาะค่ะเนาะ6นี่มหาอุดตนุเกษตรนี่ พี่น้องเอ้ยบอกซื่อๆมันบ่มีดาวเดินเจภัทรเลยฟันบ่คักฟันบ่ได้ฟันบ่มั่น แต่ว่าก็สิมาประมาณนี้เนาะค่ะเนาะที่เจภัทรเขียนไว้เนาะค่ะเนาะที่เจภัทรเลือกไว้จริงๆแล้วเลขมันจะ จะถ้าว่าเด่นอีหลีได้ตำแหน่งนี่เนาะค่ะเนาะ มันก็จะเป็นดาวใหญ่ๆ อันนี้คือบ่ให้เบิ่งดอกค่ะ มันเป็นภาษาดวงดาว มันจะปวดหัว เกาที่ตัวเลขที่เจ๊ภัทรให้ไปโลดเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เนาะค่ะเนาะ ก็ตัวเลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ จั่งเลขเฮาก็คือว่าล่ะ คนหมุนเพิ่นอยู่บางกอกเนาะค่ะ คนคำนวณอยู่ภาคอีสานเนาะค่ะเนาะ ก็อาจจะเข้าจะหลุดก็ได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางพิจารณาเนาะค่ะเนาะ ชุดตัวเลขสำหรับงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 เด้อค่ะเด้อ กะงวดนี้กะ คลิปนี้เจ๊ภัทรกะมีแนวทางสูตรดวงดาวเนาะค่ะเนาะ แล้วคลิปต่อไปเจ๊ภัทรจะมาคำนวณให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าเลขคำนวณนี่มันจะ งวดนี้ งวดวันที่ 2 นี่เฮามาเบิ่งว่าดวงดาวจะเข้าหรือคำนวณจะเข้าเนาะค่ะเนาะ เจ๊ภัทรก็มีเทิงคำนวณกับคำนวณดวงดาวกับคำนวณตัวเลขเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คลิปนี้เฮาก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ